อันนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แกะออกมาจากกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกล่องอันนี้เอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ สกรีนเป็น COMICA สวยงามเลยนะครับแล้วก็เปิดเข้ามาก็จะมีนี่นะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาจะเป็นรุ่นนี้นะครับตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับที่เอาไว้ติดกับโทรศัพท์หรือกล้องที่เราใช้ถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้1ตัว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ ติดกับผู้พูดนะครับ ตัวผู้พูด2อันนะครับ แล้วก็จะมีของแถมนะครับของแถมเดี๋ยวผมจะ เรียงลำดับไปแต่ละชิ้นเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแจ็คนะครับ ตัวแจ็คที่เอาไว้ต่อกับตัวนี้นะครับตัวรับสัญญาณนะครับ ในตัวแจ็คเขาก็จะเขียนบอกเลยว่าแจ็คแต่ละตัวใช้กับอะไรอย่างตัวนี้เขาก็ พิมพ์มาเลยนะครับว่าใช้กับสมาร์ทโฟนก็คือ เวลาเราจะใช้เราก็เอาฝั่งนี้นะครับเสียบเข้ากับตัวไมค์นะครับ ในช่องที่เขียนว่า out เนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมี2ช่อง out นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไปเสียบกับตัวที่จะใช้ถ่ายวิดีโอก็คือโทรศัพท์ของเรานะครับสำหรับแจ็คตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไมค์ตัวนี้ต่อเข้ากับกล้อง นะครับกล้องที่เป็นกล้องถ่ายวิดีโอเลยก็ใช้ ไมค์2ตัวนี้สำหรับตัวผู้พูดเขาก็จะให้อุปกรณ์มาอีกนะครับเป็นนี่นะครับ ไมค์ลาวาเลียนะครับไมค์ลาวาเลียตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้เวลาที่เราไม่อยากเอาตัวนี้มันจะมีที่หนีบใช่ไหม คือเราสามารถเอาไปหนีบตรงปกเสื้อได้แต่มันก็จะดูแบบมองไปเห็นเลยแต่ถ้าเราอยากแอบตัวนี้ไม่อยากให้เห็นตัวนี้เราก็เอาตัวนี้ไปใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือใส่เหน็บไว้ที่ไหนก็ได้แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปซึ่งตัวเสียบก็จะมีตัวล็อกไว้ด้วยเสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้พูดแทนดึงแค่สายมาหนีบตรงปกเสื้อ ก็ได้เหมือนกัน จะพูดแบบตัวนี้เลยก็ได้เพราะตัวนี้ก็มีไมค์อยู่อันนี้คือของแถมชิ้นที่ ไม่ใช่ชิ้นที่เราเรียกเป็นอย่างดีกว่า อันนี้อย่างที่หนึ่ง อันนี้เป็นอย่างที่สองนะครับอันนี้เหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวส่งสัญญาณ2ตัวเนาะ เหมือนกัน อันนี้คืออย่างที่2ส่วนอย่างที่3เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จไฟนะครับเป็นอันนี้เป็น USB ส่วนตัวนี้เป็น Type C นะครับเอาไว้เสียบกับ ตัวนี้นะครับเวลาเราจะชาร์จแบตเตอรี่ ให้มา1เส้นนะครับแต่1เส้นเนี่ยสามารถแยกได้3ตัวเลย เสียบชาร์จครั้งเดียวก็สามารถชาร์จทีเดียว3ตัวได้เลยนะครับ อย่างที่4เป็นตัวนี้ครับตัวนี้เอาไว้ ใส่กับตัวส่งสัญญาณครับเวลาเราจะพูดแบบไม่ต้องการเสียงลมเข้าเราก็สวมตัวนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้แล้วก็เอาไปหนีบกับปกเสื้อมันก็จะกันลมได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ครับอะไหล่ที่ร้านค้าก็แถมมาให้ อันนี้จะเป็นคลิปหนีบไมค์อีกอันหนึ่งนะครับ ราคาอันละ100เลยนะ ตามที่เขาสกรีนมาเนี่ย อันนี้อัน100อันนี้100อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ฟองน้ำที่เอาไว้ หุ้มกับตัวไมค์ลาวาเลียเนี่ยเป็นอะไหล่เหมือนกัน เพราะตัวนี้มันมีมาแล้ว นั่นก็จะเป็นคล้ายๆอะไร ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเซต COMICA Boom X-D D2 นะครับ D2 ก็คือน่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณ 2 อันนะครับ โอเคนะครับ มาถึงราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 5,170 นะที่ผมได้มานะครับ